ปริมาณฝนจะเริ่มลดลงแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสายลมและแสงแดดนะคะ ช่องที่จะทำให้เรื่องอากาศเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนค่ะ วันนี้เรามีพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 19-20 สิงหาคม มาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญจากเราค่ะ ก่อนอื่นมาดูภาพรวมทั่วไทยกันก่อนเลยนะคะ ช่วงวันที่ 19-20 สิงหาคมนี้ ข่าวดีก็คือ ปริมาณฝนจะเริ่มลดลงแล้วนะคะ ก็เพราะว่าร่องมรสุมเขาขยับตัวขึ้นไปทางตอนบนของภาคเหนือ แล้วก็เพื่อนบ้านเราอย่างลาวกับเวียดนามค่ะ ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามา ก็เริ่มมีกำลังอ่อนลงแล้วเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังคงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่อยู่นะคะ ต้องระวังกันด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเจาะลึกกันทีละภาคเลยดีกว่า เริ่มกันที่ ภาคเหนือ พี่น้องชาวเหนือเตรียมตัวค่ะ ช่วงนี้ฝนจะเบาลงหน่อยนะคะ มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองประมาณ 30-40% ของพื้นที่ค่ะ ส่วนอุณหภูมิสบายๆ ตอนเช้าๆ ต่ำสุดอยู่ที่ 22-26 องศา ส่วนตอนกลางวันร้อนขึ้นมาหน่อยที่ 30-36 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขยับมาที่ภาคอีสานบ้านเรากันบ้าง ที่นี่ยังมีฝนเยอะกว่าภาคอื่นหน่อยนะคะ ประมาณ 40-60% ของพื้นที่เลย โดยเฉพาะทางตอนบนของภาคต้องระวังฝนตกหนักด้วยนะคะ อุณหภูมิก็คล้ายๆกับภาคเหนือค่ะ ต่ำสุด 22-26 องศา สูงสุด 29-35 องศาค่ะ ภาคกลาง ลงมาที่ภาคกลางกันค่ะ ฝนไม่เยอะมากอยู่ที่ 30-40% ของพื้นที่ แต่ช่วงกลางวันอากาศอาจจะร้อนอบอ้าวหน่อยนะคะ อุณหภูมิสูงสุดอาจแตะถึง 37 องศาเลยทีเดียวค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ภาคตะวันออก ไปต่อกันที่ภาคตะวันออก โซนนี้ฝนยังค่อนข้างเยอะนะคะ อยู่ที่ 40-60 ของพื้นที่ และที่สำคัญเลยสำหรับคนที่อยู่ใกล้ทะเล หรือมีกิจกรรมทางทะเล ช่วงนี้คลื่นลมจะแรงขึ้นนะคะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร แต่ถ้าบริเวณไหนมีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรเลยค่ะ ชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ลงใต้กันยาวๆเลยค่ะ เริ่มที่ฝั่งอ่าวไทย ฝนไม่เยอะค่ะ ประมาณ 20-30% ของพื้นที่เท่านั้น ส่วนคลื่นลมในทะเล ฝั่งนี้คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แต่ว่าห่างฝั่งออกไปคลื่นจะสูงขึ้นเป็น 1-2 เมตรได้ และแน่นอนค่ะ ว่าถ้าเจอฝนฟ้าคะนอง คลื่นก็จะสูงกว่า 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนทางฝั่งอันดามัน ฝนจะเยอะกว่าฝั่งอ่าวไทยนิดหน่อยค่ะ อยู่ที่ 30-40% ของพื้นที่ และต้องฟังเรื่องคลื่นลมดีๆเลยนะคะ เพราะจะแบ่งเป็น 2 โซนค่ะ โซนแรกตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไป คลื่นจะสูง 1-2 เมตร ส่วนโซนที่ 2 ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงมา คลื่นจะเบาลงหน่อยสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ แต่ย้ำเหมือนเดิมนะคะว่าทั้ง2โซนถ้ามีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลปิดท้ายกันที่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ มีโอกาสเจอฝนได้ประมาณ 30-40% ของพื้นที่ อาจจะเป็นช่วงบ่ายๆถึงค่ำๆก็พกร่มติดตัวกันไว้หน่อยก็ดีนะคะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-36 องศาเซลเซียสค่ะ และนี่ก็คือสภาพอากาศทั้งหมดในช่วงนี้นะคะ ต้องการเช็คสภาพอากาศแบบสั้นๆ กระชับเข้าใจง่าย คิดถึงช่องสายลมและแสงแดดนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ